ตั้งชื่อภาพให้ขายดี ตั้งยังไง อันดับแรกถ้าเราอยากขายดีเราก็ต้องดูว่าภาพขายดีเขาทำยังไงเขาเป็นยังไงเนาะโอเค ผมลองมา search ดูเลย ผมเลือกเป็น photo นะ แล้วก็ ในคลิปนั้นที่พี่เขาถามเป็นเกี่ยวกับฟ้านะผมอ่ะ sky ให้ดูเลยอ่ะเห็นไหมก็ photo แล้วก็ sort ด้วยระบบ popular คือภาพที่ขายดีนะ ผมติ๊กภาพแรกครับผมไปที่แท็บใหม่ก็ได้ นี่ภาพนี้คือภาพที่ขายดีในตอนนี้นะโอ้โห top choice เลย นี่ครับผมชื่อภาพ เป็นยังไงบ้าง มาค่อยๆแกะกันดีกว่า Summer เอางี้ ถ้าใครยังไม่เก่งภาษาอังกฤษเนาะผม ใช้เป็น Google Translate แล้วกันแต่ทีนี้แล้วก็ Copy ไปนะครับ Copy แล้วก็ไปวางที่ Google Translate ตึ้ง นี่เป็นได้อย่างเงี้ย นี่ท้องฟ้าสีฟ้าอ่ะสีฟ้าก็ blue ในฤดูร้อนซะ Summer Blue Sky นะไล่ระดับโห gradient light นี่ ไล่ระดับของเมฆ ไปหาสีขาวอ่ะเออ แล้วก็มีความสวยงามเนี่ย beauty clear cloudy ก็เป็นคำศัพท์ที่ทางเกี่ยวกับเนาะน่าจะเป็นตัวขายดี sunshine ไหมมีแต่ตัวขายดีขายดีทั้งนั้นเลย อ๋อเขาอยากได้ซีนที่เป็นหน้าร้อนด้วยหน้าหนาวด้วยนะครับ แล้วก็ภูมิทัศน์สีฟ้าเห็นไหมสีสดใส landscape นี่ก็คำขายดีนะครับ สังเกตไหมผมเคยบอกในคลิปก่อนๆแล้วว่าเอา keyword มาใส่นะ environment เห็นว่าคำขายดีทั้งนั้นเลยไหมสังเกตนะครับโอ้โหมีทุกอะไรนะ มีทุกฤดูกาลเลย หน้าร้อนนี่ หน้าหนาว หน้าฝนดูดิพี่ก็ใส่ครบเลย สมกับเป็นภาพป๊อปจริงๆนี่ครับผม ใบไม้ผลิใบไม้ผลิเนาะหน้าฝนใบไม้ผลิอะไรประมาณนี้แหละครับ นี่ครับการตั้งชื่อที่ดีนะครับ นี่เห็นไหมก็จริงๆ ปกติอะไร blue sky cloud สั้นไปเนาะ ไงก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะ แต่ละภาพก็มีจุดเด่นที่ต่างกัน ลองดูนี่หล่นนิดนึงนะเนี่ย เอาไปเห็นอะไรผิดพลาดก็แก้ไขได้นะครับมาเป็นเวอร์ชันของเราเนาะลองดูนะครับ นี่เราก็จะได้รูปที่ขายดีอย่างนี้ นี่ขายแบบว่า หมดเลย top choice เลยเนี่ย ส่วน keyword แล้วก็ดูได้นะ นี่นี่อยู่ข้างล่างครับ keyword show all ตึ้งเห็นไหมก็เห็น keyword ของพี่เขาสังเกตไหมมันก็จะมี ไอ้ที่เราเอาไปตั้งชื่อเมื่อกี้แหละ ตั้งรายละเอียดเลย ส่วนใหญ่ก็จะเอาตัวนี้ไปตั้งชื่ออีกที ลองดูนะครับ ขอบคุณครับ